กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆสั้นๆเรียกกันกสร ดูแลความ
สวัสดีค่ะ ลูกจ้างอยู่ดี นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการติดตามและกำกับดูแลการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ ณ ห้องประชุมเสียงแคนชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีดอกเตอร์สมศักดิ์จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการประชุม เวลา แปดนาฬิกา นายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมเจ้าหน้าที่และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมงานในวันรัฐพิธี วันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีดอกเตอร์สมศักดิ์จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในพิธี เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ลงพื้นที่สอบข้อเท็จจริง และรับฟังปัญหาของลูกจ้าง พร้อมทั้งดำเนินการเจรจาแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง ระหว่างลูกจ้างและนายจ้าง ของสถานประกอบกิจการประเภทขนส่งสินค้า เบื้องต้นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถตกลงกันได้ ต่อมาในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ผู้แทนนายจ้างและผู้แทนลูกจ้าง ได้เข้าพบพนักงานประนอมข้อพิพาทสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เพื่อขอให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งดังกล่าว ซึ่งทั้งสองฝ่ายสามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ ทั้งนี้พนักงานประนอมข้อพิพาทได้ชี้แจงข้อกฎหมายและทำความเข้าใจให้ทั้งสองฝ่ายได้ทราบ พร้อมทั้งแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายร่วมกันแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง ด้วยระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดีต่อไป และในวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับคณะทำงานตรวจสอบบ่อนการพนัน แรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์จังหวัดขอนแก่น และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดขอนแก่น เข้าตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าวในตลาดของพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่น ไม่พบการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่พบแรงงานต่างด้าวและแรงงานไทยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้ได้เน้นย้ำผู้ประกอบกิจการและแรงงาน ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจัดพิธีมอบใบรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ หรือมยส จำนวน สิบหก แห่ง พร้อมทั้งจัดประชุมชี้แจง การจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมกินโฮเทลแอนด์รีสอร์ทขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยมีดอกเตอร์สมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธีมอบใบรับรอง และพิธีเปิดการประชุมดังกล่าว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดขอนแก่นครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมแก่นสวัสดิ์ชั้นสอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายพัฒนาชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุม ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน สิบแปด คน และในรอบสัปดาห์นี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างทำงานประเภทกิจการโรงแรม และการผลิตอาหารเสริมจำนวน สอง คน ให้ได้รับค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และเงินประกันการทำงานจำนวน หกพัน บาท และสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก สอง เจ็ด เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น กสรคุ้มครองสิทธิ์ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดี
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆสั้นๆเรียกกันกสร ดูแลความเป็น